ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิววิธีการโอนเงินจาก Binance มาไทยนะครับ แบบไม่เสียค่าธรรมเนียมผ่านแอป Strang Pro ทำกันอย่างไรมาดูกันเลยนะครับ ขั้นแรกเลยเนี่ยก็ให้เราไปเข้าไปที่ Binance นะครับ ผมจะมี Binance กับ Strang Pro นะ ขั้นแรกเราก็ต้องเปิด Binance ขึ้นมาก่อน อย่างแรกเลยนะครับที่เราจะทำก็คือ การที่เราจะโอนเงินกลับมาประเทศเราได้ โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมนั้น เราให้โอนด้วยเหรียญ บี ยู เอส ดี ของ Binance นะครับ อย่างแรกเลยเราก็ต้องไปซื้อเหรียญ บี ยู เอส ดี มาก่อน เข้ามาใน Binance หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับ หลายท่านก็คงเคยใช้งานกันอยู่แล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าตรงนี้ครับตรงเทรดนะครับ เราจะต้องมีเงินอยู่แล้วนะ มีเงินเป็น ยู เอส ดี ที อยู่แล้ว เราจะเอาเงิน ยู เอส ดี ที เนี่ยซื้อเหรียญ บี ยู เอส ดี ส่งกลับมาที่ประเทศเราผ่าน Strang Pro ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ ก็มาดูวิธีการกัน พอเราเข้ามาที่เมนูเทรดนะครับ ข้างล่างของ Binance จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็น Home เป็น Market เป็น Trade นะครับ แล้วก็เราเข้าที่เทรด เทรดเสร็จปุ๊บให้เราเลือกเหรียญ บี ยู เอส ดี เห็นไหมครับ บี ยู เอส ดี เสร็จแล้วตรงเนี้ยเราจะเลือกเป็น Limit หรือจะเลือกเป็น Market ก็ได้ ถ้าเป็น Limit ก็จะค่าธรรมเนียมถูกกว่า แต่ถ้าเลือกเป็น Market ก็ค่าธรรมเนียมจะแพงกว่านิดนึง โอเค เพื่อความสะดวกเนาะผมรีวิวให้ดูก็ผมขอเลือกเป็น Market แล้วกันนะครับ เราก็จะมาซื้อเหรียญ บี ยู เอส ดี จาก Binance ก่อนนะครับอ่าผมซื้อ สิบ เหรียญ คือเขาระบุไว้นะครับ ขั้นต่ำในการซื้อขายเนี่ยมันก็ต้อง สิบ เหรียญนะ ผมจะซื้อเหรียญ บี ยู เอส ดี ด้วย ยู เอส ดี ที นะครับ อันนี้ทุกคนคงพอมีความรู้กันอยู่บ้างเนาะ ถ้าใครดูถึงขั้นตอนนี้แล้วก็คงจะมีความรู้ในการเทรดบ้าง หลังจากที่เราใส่เหรียญอะไรเรียบร้อยแล้วผมซื้อ สิบ เหรียญนะขั้นต่ำแล้วก็กด buy บี ยู เอส ดี เท่านี้ครับ หลังจากที่ทำการเทรดเสร็จเรียบร้อยเราซื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราลงมาดูตรง wallet ดูตรง wallet แล้วก็ให้เข้าไปตรง spot นะ เข้าไปตรง spot มันจะมีเหรียญ บี ยู เอส ดี โผล่ขึ้นมาแล้วครับ สิบ เหรียญเห็นไหมครับตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย มีเหรียญ บี ยู เอส ดี โผล่ขึ้นมาแล้ว สิบ เหรียญนะครับ เข้าที่ wallet เข้าที่ spot แล้วก็เลือกหาเหรียญที่เราซื้อเมื่อกี้นี้เป็น บี ยู เอส ดี เห็นไหมครับ ผมก็มีโผล่ขึ้นมา สิบ เหรียญ ผมก็จิ้มไปที่ บี ยู เอส ดี เลย หลังจากเลือกไปที่ บี ยู เอส ดี เสร็จแล้วเราก็เลือกตรงนี้ครับ withdraw เราจะถอนมันนะครับ เรากดเลยกดถอน withdraw withdraw อันนี้มันจะมี สองตัวให้เลือกนะครับ จะส่งด้วยอีเมลหรือ phone หรือ Pay ไอ ดี อะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้แนะนำตรงนั้นเนาะผมรีวิวตรงนี้นะครับ send via crypto network ผมกดตรงนี้นะครับ send via crypto network เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราใส่ที่อยู่ แล้วที่อยู่เนี่ยเราก็ต้องไปเอามาจาก Strang Pro อ่าผมก็ออกจาก Binance ก่อนนะ แล้วผมก็เข้าที่ Strang Pro เข้าที่ Strang Pro ก็ล็อกอินอะไรกันให้เรียบร้อยนะครับ เข้ามาใน Strang Pro ก็หน้าตาเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ Strang Pro ก็หน้าตาคล้ายๆ Binance เหมือนกันแต่อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย เสร็จแล้วก็ให้เรามาดูอะไรครับ ให้เรามาดูที่ฝาก เข้ามาใน Strang Pro หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มาดูที่ฝากกัน ดูที่ฝาก เราจะฝากเหรียญอะไรครับ เมื่อกี้นี้เราเตรียมเอาไว้แล้วที่ Binance ใช่ไหม เราจะฝากเหรียญอะไรกันเอ่ยอ่ะผมฝากเหรียญ B U S D search หาเลยนะครับ ก็กดจิ้มไปที่ B U S D เสร็จก็อ่านคำเตือนเขาหน่อยเขาบอกว่าก่อนดำเนินการฝากสินทรัพย์ดิจิตอลกรุณาตรวจสอบที่อยู่ในกระเป๋าคริปโต memo อะไรให้ละเอียดก็ว่าไปอ่านเอาแล้วกันนะครับ ตอบตกลง ตอบตกลงเสร็จปุ๊บเขาก็จะ gen คิว อาร์ code มาให้เรานะครับ เห็นไหมครับต้องโอนด้วย บี เอ็น บี Smart Chain นะครับ ตอนนี้ Binance Smart Chain เปลี่ยนเป็น บี เอ็น บี Smart Chain แล้ว ก็ให้เราเลือกตรงนี้ครับที่อยู่สำหรับฝากเหรียญ บี ยู เอส ดี ก็กดตรงนี้นะครับ กด Copy กด Copy เสร็จแล้วเราก็กลับไปที่ Binance ของเรานะครับ แล้วก็เอาที่อยู่มาใส่ตรงนี้อ่ากด new กดกดตรงตรงเมื่อกี้เสร็จปุ๊บก็กด new address นะครับ ใส่ตรงที่ new address นะครับ แล้วก็ใส่ที่อยู่ไป ใส่ที่อยู่เมื่อกี้ไปเห็นไหมครับ แล้วเราก็ต้องเลือกเป็นอะไรครับ เป็น บี เอ็น บี Smart Chain นะครับ ตามที่ Strang Pro ระบุไว้นะครับ แล้วตอนนี้ก็เลือกเป็นอะไรครับ Address Origin ก็ให้จิ้มลงไป เลือกไปนะครับ เลือก Exchange นะครับ แล้วก็ Select Platform Select Platform เราก็เลือกเป็น Binance เพราะเราจะโอนจาก Binance นะครับ ตอบ Confirm Confirm เสร็จเราก็กด Confirm อีกทีนึง อ่าทีนี้เราก็จะโอน บี ยู เอส ดี นะครับ ไปที่เลขที่นี้นะครับ ไปที่ address นี้ อ่า แล้วเราก็ใส่ชื่อมันหน่อยนะครับ ใส่ชื่อมันของผมก็เป็นสมมติผมเป็นเป็นในนี้แล้วกันนะครับ ของผมเซฟเป็นเป็นสตางค์สตางค์พอดีผมเซฟเอาไว้แล้วอยู่แล้วเนาะมันก็เลยทำซ้ำนะครับ สตางค์แล้วก็กดตรงนี้นะครับ add to whitelist นะครับ ผมก็ตอบตรงนี้หน่อยนะครับ สตางค์เราจะได้รู้มาจะว่าไปที่สตางค์นะครับ แล้วก็ บี ยู เอส ดี แล้วกด save พอกด save เสร็จปุ๊บมันก็จะมีระบบ Security ที่เราทำเอาไว้นะครับ หลายคนก็ไม่เหมือนกันของผมมี สาม ตัว ส่วนบางคนอาจจะมีแค่เบอร์โทร บางคนอาจจะมีอีเมล บางคนอาจจะมี Google Authenticator ของผมมี สาม ตัวเลยนะครับ ผมก็ใส่อีเมล ถ้าใครมีแบบผมอีเมล ผมแนะนำให้เอาอีเมลก่อนนะครับ เอาอีเมลก่อน เขาก็จะส่งโค้ดไปที่อีเมลเราเห็นไหมครับโผล่มาแล้ว เราก็จิ้มไปที่อีเมลเรานะครับ แล้วก็เอาโค้ดจากอีเมลเราเนี่ยครับ Copy จากอีเมล กลับไปวางตรงนี้นะครับทำไม่ทันเวลาเขานะก็จะบอกอีก สี่สิบเอ็ด วินาทีอ้าวเสร็จแล้ว ก็ใส่ไปนะครับ ใครมีอีเมลก็ทำอีเมลก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมมีเบอร์โทรอีก ผมก็ send ไปที่เบอร์โทร ก็จะรอ รอ โอ ที พี ส่งมาที่ โทรศัพท์เราอ่าโอเค ผมก็ได้ โอ ที พี ผ่านมาทางมือถือแล้ว ผมก็วาง ใครมีเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะครับ ก็วางให้ทันเวลานะ มัน สี่สิบห้า วินาทีผมวางเรียบร้อยแล้ว ต่อไปผมก็เป็น Google Authenticator ผมก็เข้าไป แล้วผมก็ไปก๊อปจาก Binance ตรงนี้มานะครับ Google Authenticator อ่ะผมก๊อปเสร็จ กลับไปที่ Binance เหมือนเดิม แล้วก็วาง วางเสร็จใช่ไหมครับ ก็ตอบ submit เอาโอเค เขาบอกว่าของผมเนี่ยทำเรียบร้อยแล้ว ก็เพราะว่าจริงๆผมทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็นี่คือเป็นการ save address เอาไว้เพื่อที่จะส่งใช่ไหมครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยครับ คราวนี้เราก็จะมาโอนกันนะครับ อันนี้ก็โอนกัน เราก็จิ้มตรงนี้เลยครับ จิ้มตรง address ตรงนี้นะ เพราะเราทำการเซฟไว้แล้วใช่ไหมครับ เราจะมาส่งไปที่นู่นกัน ไปที่ Strang Pro กัน เราก็จิ้มตรงนี้นะครับ อ่า นี่ผมได้เซฟตรงนี้เอาไว้แล้วนะครับ เซฟตรงตรง Strang Pro เอาไว้อยู่แล้ว ตัวนี้ผมทำเอาไว้อยู่แล้วนะ เมื่อกี้ผมอาจจะตั้งชื่อไม่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็ตั้งไปที่จิ้มไปเลือกไปที่ Strang Pro ที่เราจะโอนนะครับ เลือกเสร็จก็ตอบ confirm เมื่อกี้ผมทำให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าวิธีเซฟพวกนี้ทำยังไงนะครับ ผมเซฟเอาไว้ละชื่อนี้นะครับ กด confirm กด confirm เสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ เราก็ต้องมาเลือก network เลือก network ก็เลือกเป็น บี เอ็น บี Smart Chain เลือกตรงนี้นะครับ ให้ตรงกับที่ Strang Pro นะ กด confirm กด confirm เสร็จปุ๊บ ก็มาดูซิว่า บี เอ็น บี เรามีเท่าไหร่ ผมกด max เลย ผมมีอยู่ สิบ เหรียญนะครับ บี เอ็น บี ผมมี สิบ เหรียญ ใครจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่นี่ผมทดสอบให้ดูว่าผมโอน สิบ เหรียญ แล้วผมก็กด withdraw หลังจากที่กด withdraw เนี่ย มันก็จะมีรายละเอียดโผล่ขึ้นมานะครับ เราก็ต้องกด confirm อีกทีนึง อ่านเขาหน่อยแล้วกันนะครับ กด confirm อีกทีนึง confirm ทีนึงไม่พอต้องกดสองที <laughs> อีกทีหนึ่งเนาะอ่าเห็นไหมครับ เมื่อกี้ save address ไปเรียบร้อยแล้ว ตอนจะโอนออกก็ต้อง confirm อีกรอบหนึ่งเหมือนเดิมครับ ใครมี สอง อันก็ใส่ สอง อัน ใครมี สาม อันก็ใส่ สาม อัน ถ้าใครมี สาม อันผมแนะนำให้ทำที่อีเมลก่อน send อีเมลนะครับอ่าเราไปเอาโค้ดเนาะ โค้ดก่อนการโอนออกไปที่อีเมลอ่าโผล่มาแล้วนะครับที่อีเมลของผมก็โผล่มาแล้วโผล่มาเสร็จผมก็กดก๊อปโค้ดจากอีเมลทำเหมือนตอนเซฟไอ้นี่เลยครับ เซฟที่อยู่เลยนะครับ เสร็จแล้วผมก็มาเอาที่เบอร์โทร ก็ send โค้ดไปที่เบอร์โทร send โอ ที พี ไปที่เบอร์โทรนะครับ ก็รอ โอ ที พี มาจากเบอร์โทร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Binance ไอ้ที่ Strang Pro นะผมไม่มีไม่มี บี ยู เอส ดี เลยนะครับ มาลองดูกันสิอ้าวโค้ดมาแล้ว เป็น โอ ที พี มาที่มือถือก็เอา โอ ที พี ที่มือถือวางไป เสร็จแล้วก็ใส่ Google Authenticator เหมือนตอน Save Address เลยครับ เหมือนตอนการ Save Address เลยนะครับ ก็เอาเลขจาก Binance โอ ที พี นะครับของ Google Authenticator มาใส่ แล้วกด Submit อ่ากด submit เสร็จปุ๊บอ่าเราก็มาดูกันหน่อยมันบอกว่า request submit เห็นไหมครับ request มัน submit อยู่นะครับมาดูสิ view พอกด view เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้น บี ยู เอส ดี เนี่ยมันกำลัง processing อยู่ ตอนนี้นะครับ processing อยู่เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยมันเป็นศูนย์ทับสิบห้าก็แปลว่ามันอยู่ในกระบวนการของการอ้าวเสร็จเรียบร้อยไหมครับ มันเร็วค่อนข้างเร็วพอสมควรเห็นไหมครับ ตรงนี้ผมก็ complete เรียบร้อยแล้วมันจะมีอีเมลมาบอกกันเนาะว่า complete แล้ว พอ complete แล้วเสร็จปุ๊บเราก็กลับไปที่ Strang Pro นะครับ ไปดู Strang Pro เราซิว่าเหรียญ บี ยู เอส ดี เราเนี่ยกลับมาแล้วหรือยังวิธีการดูใน Strang Pro นะครับพอเข้า Strang Pro มาเริ่มต้นใหม่เลย เราก็มาดูยอดเงินสุทธิ มาดูยอดเงินสุทธิเห็นไหมครับ ยอดเงินสุทธิเนี่ยมันจะมีเงินสดกับคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็เข้าที่คริปโตเคอเรนซีเห็นไหมครับ เงินผมก็มาละสิบเหรียญเมื่อกี้ก็โอนมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันมีอีเมลอะไรมาแจ้งก็ลองดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็มีเงินสดอยู่เท่านี้ สามร้อยยี่สิบห้า บาท แล้วก็มีคริปโตเคอเรนซีอยู่เท่านี้นะครับ เสร็จแล้ววิธีการถอนล่ะครับ ถอนก็ทุกคนก็ไปทำการผูกบัญชีอะไรไว้เรียบร้อยเนาะวิธีการถอนมันจะแปลกนิดนึงมันไม่ได้ถอนไม่ได้ถอนจากยอดสุทธิตรงนี้ครับ มันมาถอนที่กดที่หน้าแรก กดที่หน้าแรกแล้วก็กดที่ถอนอพอกดที่ถอนเสร็จปุ๊บก็ต้องเลือกครับ ระหว่างเงินบาทกับเงินเหรียญอ้อผมลืมไปขอโทษขอโทษ ก่อนจะถอนใช่ไหมครับ เราก็ต้องเอาตรงนี้มาเทรดก่อนลืมไปขอโทษครับ เอาตรงนี้มาเทรดก่อนนะครับ ก็คือให้เราเข้าตรงนี้เลือกตรงตลาดเนี่ยนะครับ ตรงตลาดเนี่ยแล้วเราก็ให้เรามองหาตัว บี ยู เอส ดี นะครับ ซึ่งผมทำเป็น favorite เอาไว้เนาะเนี่ยทำเป็น favorite เอาไว้นะครับเนี่ยจริง ๆ แล้วเราก็เข้าตรง exchange นะครับแล้วเราก็เลือกหาเหรียญ บี ยู เอส ดี นะครับ หรือเราจะ search ก็ได้นะครับ เข้ามาตรงตลาด เข้ามาตรง exchange แล้วก็ search เลย search ว่า บี ยู เอส ดี ใครจะทำเป็น favorite ไว้ก็ได้นะครับ โดยการจิ้มดาวตรงนี้ ผมก็จิ้มไปเลยนะครับ เลือกไปที่ บี ยู เอส ดี เลย หลังจากที่เลือกไปแล้วใช่ไหมครับ เราต้องมาทำการขายมัน ก็มาดูเมนูเห็นไหมครับ ก็จะมีเมนูซื้อขายง่าย ๆ เลยนะครับ เข้าที่ตลาด เข้าที่ Exchange แล้วก็เลือกเหรียญ บี ยู เอส ดี เสร็จแล้วเราก็กดขายนะครับ กดขาย ตอนนี้เรามากดขายนะครับ ขายของของ Strang Pro เนี่ยเขามีให้เลือกอย่างเดียวก็คือเลือกเป็นเป็นคำสั่งแบบ limit เขาไม่มี market นะครับ เราต้องมาตั้งราคาเอาเองนะครับ นี่เห็นไหมครับ ผมมีเหรียญอยู่ สิบ เหรียญ บี ยู เอส ดี เราก็ต้องมาตั้งราคาเอาเองว่าราคาปัจจุบันมันเป็นเท่าไหร่ครับ ราคาที่เขาซื้อนะ ราคาที่เขาซื้อเรานะครับ อันนี้เป็นราคาที่เราขายนะครับ ถ้าเราขายราคานี้เราก็จะไม่ได้ เราก็ต้องขายราคาที่เขาซื้อเราถูกไหมครับ ตอนนี้มันมีคนรับซื้ออยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ สมมุติว่าผมตั้งราคานี้เลยแล้วกันนะครับ ผมตั้งราคาที่ สามสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ เลยผมตั้งราคานี้เลยนะครับเพื่อเพื่อให้มันขายได้นะถ้าผมตั้งราคาสูงกว่านี้ก็จะไม่มีคนซื้อนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นราคาที่คนเขาตั้งขายไว้ ผมจะขายที่ราคาที่คนเขาตั้งซื้อเลยนะครับ สามสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็ผมก็กดตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือผมมีเหรียญอยู่ สิบ เหรียญกว่าเศษเขาไม่เอามาขายให้นะครับกด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ บี ยู เอส ดี ที่ผมมีที่โอนมาจาก Binance นะครับผมกดขายเลย เพราะมันน่าจะขายได้เลยครับเพราะว่าราคาที่คนเขาซื้อมันอยู่ที่ สามจุดเจ็ดศูนย์ ดูนะครับผมกดขาย สร้างคำสั่งขายแล้วนะครับน่าจะขายได้เลยเนาะเพราะว่ามันเป็นราคาที่ผมอันนี้ ราคาที่เขา ขอซื้อไว้อยู่แล้วเอาเรามาดูยอดสุทธิกัน มาดูยอดสุทธิกันเห็นไหมครับว่าเหรียญคริปโตเคอเรนซีของเราเนี่ยครับยอดสุทธิตรงนี้นะ มาดูยอดสุทธิหลังจากที่เราทำการขายแล้วนะครับก็มาดูยอดสุทธิตรงนี้กัน นะครับยอดสุทธิตรงนี้ บี ยู เอส ดี ผมก็เหลือเท่านี้ละก็มาดูเงินสดกันเห็นไหมครับก็เพิ่มจากสามร้อยกว่าเป็น เป็นหกร้อยกว่าบาทเราก็จะมาทำการถอนกันแต่ถอนเงินบาทนะครับมันจิ้มถอนจากตรงนี้ไม่ได้นะจากยอดสุทธิไม่ได้ มันต้องเข้ามาที่หน้าแรกนะครับเมนูมันก็จะดูงงๆนิดนึง ไม่รู้ผมอธิบายผิดหรือเปล่านะครับถ้าผิดก็ขออภัยเพราะว่า ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่พอดีกลับมาใช้งานแล้วดูเออมันใช้งานง่ายขึ้นก็เลย มาลองดูนะครับก็วิธีการก็คือกดที่ถอนนะครับเข้าที่หน้าแรกแล้วกดที่ถอน ถอนเสร็จปุ๊บมันก็จะมีให้เราเลือกเห็นไหมครับว่าเป็นเงินเหรียญหรือเป็นเงินบาทเราเลือกเป็นเงินบาท ถอนทันทีไหมผมกดถอนทันทีเนาะ กดถอนทันทีเสร็จปุ๊บก็ทำตามขั้นตอนเขาเลยครับเขาบอกต้องเลือกบัญชีธนาคารถ้าใครผูกไว้อันเดียวก็ไม่เป็นไรของผมมีอันเดียวนะครับ ก็ใครใครมีอยากจะสร้างบัญชีใหม่ก็แล้วแต่ผมมีบัญชีเดียวผมก็เลือกไทยพาณิชย์นะ แล้วผมก็ถอนเท่านี้ครับหกร้อยห้าสิบสองบาท อืมแล้วมันก็บอกว่าถอนขั้นต่ำสิบเก้าบาทนะครับถอนได้ค่าธรรมเนียมการถอนสิบแปดบาทเห็นไหมครับคุณจะได้รับหกร้อยสามสิบสี่บาทผมถอนออกมาเป็นเงินบาทให้ดูเลยนะครับแล้วเราก็เข้าไปที่ ใส่รหัสยืนยัน Google Authenticator เราก็ต้องไปก๊อปเหมือนเดิมครับอ่าเราไปก๊อปเหมือนเดิมผมรออันนี้ให้มันเต็มวงก่อน นะครับรอเต็มวงก่อนมันจะได้มีเวลานานนิดนึง นะครับเราก็มาก๊อปรหัสของ Google Authenticator ไป ผมก๊อปก๊อปเสร็จปุ๊บกลับไปที่ Strang Pro แล้วก็ไปวางนะครับวางเสร็จแล้วกดถอน กดถอนเสร็จแล้วดูต่อไปนะครับว่าทำยังไงเขาบอกว่ารายการถอนเงินบาทสำเร็จ การถอน กรุณายืนยันการถอนผ่านอีเมลของท่านอ่ะผมมีอีเมลมาแล้วครับไปดูสิ ผมมีอีเมลมาที่นี่ครับเขาส่งมาตรงนี้ คือหลังจากที่กดถอนแล้วนะครับ เขาบอกดูซิว่ามันไงให้ยืนยันการถอนกรุณายืนยันการถอนรายการของคุณยืนตรงไหนเอ่ยยืนยันตรงไหน ตรงไหนครับ ยืนยันตรงไหน มันไม่มีปุ่มยืนยันการถอนเดี๋ยวนะ นี่เหรอ อ๋อ มันเป็นลิงก์ครับ อ๋อ มองแทบไม่ออกเลย นี่ตรงนี้มันเป็นลิงก์นะครับ มันไม่เป็นสีนะ อ่ะ ผมกดไปสิ ยืนยันการถอน หากคุณไม่สามารถคลิกปุ่มได้ให้กดลิงก์ให้ Copy ลิงก์นี้ไป โอ้ มันยากขนาดนั้นเนาะ อ่า โอเค มันอาจจะเป็นการบล็อกของเบราว์เซอร์เขาก็ได้นะครับ เขามีลิงก์มาให้นะครับ มีลิงก์มาให้เสร็จปุ๊บ อ้าว โอ้ มีลิงก์มาให้แล้วเราต้องมาใส่อันนี้อีกเหรอ อ่า โอเค ก็ใส่ของ Strang Pro ไปนะครับ ก็คือเหมือนให้เราล็อกอินผ่านเบราว์เซอร์อีกทีนึงนะครับ เนาะ ก็ก๊อปลิงก์เมื่อกี้เนี่ยครับ แล้วก็มาใส่เปิดเบราว์เซอร์นั้นขึ้นมานะครับ เปิดเบราว์เซอร์นั้นขึ้นมาแล้วก็ล็อกอินเข้า Strang Pro เนี่ยผมคิดว่านะครับ เพื่อ confirm เฉยๆ อ้าวใส่ Google Authenticator อีกแล้วนะครับ เขาก็คงเป็นระบบ Security เขาอะครับเนาะ น่าจะได้แล้วล่ะ มองดูเมื่อกี้เสียงมีตืดๆมา อ้าว ยังไม่ทันใส่รหัสเลย อ่า ตึ๊บ อ้าว อะไรแล้ววะ เก้าสามศูนย์ห้าหกสี่ วิธีการมันยากไปนิดนึงนะ อ่า โอเค ก็เห็นไหมครับ ไทยบาท withdrawal verify ครับ back to Thai baht withdrawal ก็คือตอนนี้มันเหมือนกับว่าเวลาให้คลิก verify อะครับ ถ้าเบราว์เซอร์ของเราไม่ได้ล็อกอินเอาไว้ มันจะไม่มีลิงก์โผล่ขึ้นมา เหมือนกับเขาให้ล็อกอินอินซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ จากลิงก์นั้นนะเพื่อเป็นการ confirm อีกหนึ่งรอบ อาจจะดูงงไปหน่อยเนาะะลองมาดูกันสิครับว่าเงินจากไทยพาณิชย์เข้าหรือยัง ไทยพาณิชย์เข้าหรือยัง อธิบายมามั่วเอาช่วงหลังเนี่ยเนาะอ่าโอเค เงินก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็มาดูเงินเข้าจริงไหม เห็นไหมครับ ก็มีการฝากเงิน นี่ การฝากเงินเห็นไหมครับ หกร้อยสามสิบสี่ บาท จากเกียรตินาคิน อ่าโอเค Strang Pro ก็เป็นของเกียรตินาคินนะ ก็เป็นการสิ้นสุดการถอนเงินจาก Binance มาจนกลายเป็นเงินบาทนะครับ ครับ ก็ขอจบการรีวิว การถอนเงินจาก Binance มา Strang Pro ไม่เสียค่าธรรมเนียมการโอนนะครับ และถอนออกมาเป็นเงินบาทสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ